สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ พาพี่ๆมาชมเป็นผ้าคลุมไหล่สีพื้นนะคะพี่ๆค่ะ มีหลายสีนะคะพี่ๆค่ะผ้าหน้ากว้าง หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาว สองร้อยเซนติเมตรรวมชายคุยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆ เดี๋ยวเราพาพี่ๆมาชมผืนแรกนะคะ ผืนแรกนะคะพี่ๆค่ะเป็นสีดำนะคะ เป็นยกดอกพริกไทยนะคะ ยกดอกหกตะกอพริกไทยนะคะ ผืนที่สองค่ะเป็นสีชมพูหวานนะคะ ยกดอกหกตะกอพริกไทยนะคะ ผืนที่สามค่ะเป็น ยกดอกหกตะกอลูกแก้วนะคะ สีขาวครีมนะคะ แล้วก็ต่อด้วยผืนที่สี่นะคะ ผืนนี้สีกลมค่ะ ยกดอกพริกไทยนะคะ แล้วก็ผืนที่ห้านะคะ ผืนนี้ยกดอกพริกไทยนะคะ สีน้ำตาลเปลือกไม้นะคะ แล้วก็ต่อด้วย ผืนที่หกนะคะ ยกดอกลูกแก้วสี เหลืองทองนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็ผืนที่เจ็ดนะคะ ผืนนี้นะคะ ยกดอกลูกแก้ว สีชมพูกะปินะคะ แล้วก็ต่อด้วยผืนสุดท้ายนะคะ ผืนนี้ยกดอกลูกแก้วสีชมพูหวานนะคะ ขนาดผ้าหน้ากว้าง หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ พี่ๆค่ะ ความยาว สองร้อยเซนติเมตรรวมชายคุยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่า หรือว่าแอดไลน์เข้ามาชมเป็นภาพนิ่งก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามคลิปเพื่อชมคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ